สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Rutiya กัมพลาศิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิวนะคะ ศึกษาอยู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา2ค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่แผนศิลป์คำนวณนะคะ 6/5 ค่ะ พิเศษค่ะเหรียญทอง ค่ะ ก็ได้ไปลงสอบตรงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ สาขาศิลปกรรมค่ะ เอกการแสดงและกำกับการแสดงค่ะ ก็เป็นค่ะ ก็วันที่ไปสอบเป็นข้อเขียนนะคะ ก็อาจารย์บอกได้ป่ะว่าแบบเขาถามอะไร
เอาความเฉมเบอร์ของเธอก่อนที่แบบอะไรนะ
เริ่มแรกก่อนค่ะ หนูก็สมัครในคอมไป แล้วก็แบบคลิกมันสมัครไม่ได้ อาจารย์ หนูก็คลิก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 ไป แม่งก็รันไป อุ้ย มันก็เลย <laughs> รันไปอยู่ในผู้พิการค่ะ หนูก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในคณะที่ลงสอบเป็นผู้พิการนะคะ แล้ววันที่
ก็บอกด้วยสิว่าวันสอบอะวันสอบก็มาดูอะไร
ค่ะวันสอบหนูก็นั่งเพื่อนๆเขาก็นั่งกันทั้งฮอลแล้วเขาก็มีอาจารย์มาคนนึง เขาก็เดินมาค่ะหนูนั่งอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เขาก็เดินมา ขอโทษนะคะ หนูก็สวัสดีค่ะหนูว่าสวัสดีค่ะพูดได้เหรอคะ ได้ค่ะ แล้วเสร็จเขาก็เดินมาตบหูหนูอย่างเงี้ยปึ๊บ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 ได้ยินไหมคะเขาเดินมาตบหูหนูอ่ะ ก็แบบว่าหนูนึกว่าหนูตาบอดสีอะไรอย่างงี้หนูบอกหนูปกติค่ะหนูลงช่องผิด เขาก็ไม่ได้ว่าเขาบอกไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ผ่านไป ผ่านไปก็ประกาศรายชื่อ
ค่ะ แล้วก็ประกาศรายชื่อค่ะ ก็แรกๆก็คลิกเพื่อนเพื่อนก็คลิกดูไม่มีรายชื่อหนูค่ะ แล้วหนูก็บอกว่าต้องไปลองดูในผู้พิการค่ะ แล้วก็แบบยิ่งใหญ่อะมีชื่อหนูคนเดียวอะผู้พิการแล้วมีคนเดียว
แล้วพอไปสอบสัมภาษณ์เขาถามอะไรอีกบ้าง
สอบสัมภาษณ์ก็หุยหนูเครียดมากเลยอาจารย์แบบว่าไม่หนูไม่ได้เตรียมตัวไปเลยเพราะว่าพอกีฬาสีเสร็จวันรุ่งขึ้นก็ต้องไปสอบสัมภาษณ์เลยอะค่ะ ก็แล้วเลขที่หนูอะก็อยู่ข้างๆกับใบเฟิร์นใบเฟิร์นที่เขาเล่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะค่ะ ที่เป็นดารา ก็เลขที่ข้างๆกัน แล้วหนูคิดว่าหนูจะได้ไหมอาจารย์เขาก็คงเตรียมตัวแบบหนูเห็นคนอื่นมาเขาเรียนกันเป็นคอร์สเลยอะค่ะ เรียนแบบการแสดงเพื่อมาแบบสอบหนูไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลยได้อะไรเลย ก็แรกๆเข้าไปสอบเขาก็ให้แนะนำตัวอะไรอย่างงี้เป็นภาษาอังกฤษก็มีสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เป็นให้เอาบทแบบที่เราเตรียมตัวมาแสดงหนูก็คิดตอนเช้าตอนตื่นนะคะว่าหนูจะแสดงอะไร ก็แสดงเป็นบทแม่เสียชีวิตค่ะ ก็หนูเปิดตัวมาก็แบบร้องไห้เขาก็ตบมือให้บอกว่าร้องไห้เก่ง ค่ะเสียแล้ว
จะให้แสดงด้วย
ไม่เอา